สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำสื่อการสอนการสัมภาษณ์คุณแม่กันทิมาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเมสิทธิ์ตั้งกุลพานิชครับอยู่ม.3/3เลขที่4ครับ
เด็กหญิงสรันพร นิลดวงดีเลขที่ 15 ม.3/3ค่ะ
เด็กหญิงกุลธิดา ณ บางช้าง เลขที่ 14 ค่ะ
เด็กหญิงฐปนีย์ พรมทาเลขที่ 38 ค่ะ
เด็กหญิงพิชชาภามาโชคเลขที่ 31 ค่ะ
เราขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อไปทำเป็นสื่อการสอนนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
คำถามแรกนะคะก็คือรบกวนแนะนำตัวอายุอาชีพตำแหน่งหน่อยค่ะ
แม่ชื่อกันทิมา ณ บางช้าง ตำแหน่งเจ้าของร้าน อายุ 52 ปีค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะรายละเอียดประวัติการศึกษาค่ะ
จบปริญญาตรีค่ะ สาขาการจัดการ
คำถามต่อมานะคะ สถานที่ที่ทำงานอยู่ตอนนี้คือที่ไหนคะ
ที่ร้านกันทิมาหมูกระทะซอยโรงแรมแมนฮัตตันจ้ะ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าของร้าน
มีความรับผิดชอบอะไรในตำแหน่งบ้างคะ
การจัดการบริหารทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจนี้อะค่ะ
ค่ะระยะเวลาในการทำงานเป็นไงบ้างคะกี่ชั่วโมงทำงาน
ระยะเวลาการทำงานก็พนักงานจะเริ่มทำงานแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม
สภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นไงบ้างคะ
สภาพแวดล้อมก็ดีนะคะ ดี บรรยากาศดี
แล้วก็คนที่จะทำอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติประมาณไหนล่ะคะ
คนที่จะทำอาชีพนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติอย่างแรกคือใจต้องรักค่ะ ใจต้องรักแล้วก็อดทนขยัน แล้วก็พร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โอเค
อุปสรรคในการทำงานมีอะไรบ้างครับ
อุปสรรคในการทำงานก็ของสำหรับของแม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเวลาลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะไม่มีที่นั่งให้ก็ต้องรอคิวกัน
มีความท้าทายอะไรบ้างในการทำงานครับ
ท้าทายตรงที่เราจะทำยังไงให้ลูกค้าทานหมูกระทะเราได้ในขณะที่ลูกค้ารอคิวอย่างเงี้ยค่ะจะตื่นเต้นมากเลย
สามารถผ่านความท้าทายนี้ไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
สิ่งที่พอใจในการประกอบอาชีพคืออะไรครับ
พอใจในประกอบอาชีพนี้ก็คือ ทุกครั้งที่เราเห็นลูกค้าทานอาหารเราอย่างมีความสุขอย่างอิ่มอร่อยเนี่ยแสดงว่าอาหารเราอร่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างอร่อยที่สำคัญก็คือมันเป็นธุรกิจที่ให้เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็แม่มีความคิดเห็นยังไงกับงานนี้บ้างคะ
สำหรับธุรกิจนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่คนนิยมกันเยอะอยู่นะคะตอนนี้ จ้ะมันก็สามารถทำให้เรามีรายได้สร้างรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ค่ะคำถามต่อไปก็คือเงินเดือนแม่พอจะบอกได้ไหมคะว่าประมาณเดือนละเท่าไหร่
น่าจะหลักหก
หกหลัก
หลักหกหกหลัก
อ๋อ หกหลัก ค่ะหกหลักขึ้นไป
หกหลักหกหลักขึ้นไปค่ะ
ค่ะแล้วก็
ได้อยู่ได้อยู่
แม่คิดว่าอาชีพนี้ของแม่เนี่ยมันจะเป็นความท้าทายของตลาดแรงงานไหม
ท้าทายแน่นอนค่ะเพราะว่าคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยตอนนี้ความต้องการของตลาดเยอะแล้วก็มันจะมีหลายๆร้านเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ นั่นแสดงว่าคนกำลังนิยมกันอยู่
แล้วก็ขอคำแนะนำสำหรับเยาวชนที่กำลังจะประกอบอาชีพเจ้าของธุรกิจนี้ค่ะ
สำหรับ คนที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ต้องหนึ่งต้องมีใจรักค่ะต้องมีใจรักแล้วก็มีความขยันอดทนพร้อมพัฒนาพร้อมสู้กับอุปสรรคทุกอย่างเพราะทุกธุรกิจนี้ต้องมีปัญหาอยู่แล้วเองค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะเนี่ยจะถามว่าแม่มีความสุขกับการทำงานนี้ไหมคะ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำงานที่ได้พูดปะพูดกับลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นลูกค้ากินอย่างอิ่มอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ถามคำถามแม่จนครบหมดแล้วนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณแม่กันที่มามากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านกันที่มาหมูกระทะซอยแมนฮัตตันกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่หน้าร้านกันที่มาหมูกระทะแล้วนะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราไปรับชมร้านข้างในกันค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะหนูอยากจะถามว่าทำงานเนี้ยยากไหมคะ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ท้าทายมีความท้าทายเยอะไหม
ก็สนุกดีค่ะ
แล้วก็ อดทนต้องใช้ความอดทนเยอะไหมคะ
<laughs> ไม่เท่าไรค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ